ในวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กครับเพื่อเป็นการแก้ปัญหาอุบัติเหตุมลพิษและก็ลดค่าขนส่งทางการเกษตรของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรติดต,ตามได้จากคุณยุวันดาผ่านทองในรายงานพิเศษครับนี่คือถนนเข้าสู่หมู่บ้านหนองขาวตนลบึงบัวอำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรค่ะคุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่ด้านหลังของดิฉันนี้ รถแท็กเตอร์นะคะกำลังลงลุกลังไหลาทางถือว่ามีความคืบหน้าของโครงการกว่า85%แล้วล่ะค่ะและภายในไม่เกินเดือนหน้าถนนเส้นนี้ก็พร้อมที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ใช้สัญจรอย่างสะดวกสบายในทุกฤดูการเลยล่ะค่ะ ปกติในฤดูฝนถนนเส้นนี้ที่เดิมเป็นดินลูกรังจะเละเป็นโคลนเป็นหลุมเป็นบ่อจนเกิดอุบัติเหตุรถตกหลายทางให้เห็นเป็นเรื่องปกติเพราะช่วงหน้าร้อนก็ฝุ่นตลบสร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านเรือนสองข้างทางงบประมาณของท้องถิ่นที่มีจํากัดทําได้เพียงถมลูกรังแก้ปัญหาได้ชั่วคราวต้องเสียงบดําเนินการซ้ําทุกปีไม่มีจบสิน้น เมื่อได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจําปีงบประมาณ2,563งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจําเป็นของรองนายกรัฐมนตรีนายวิชนุกเรืองาม1,322,000บาทก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กระยะทาง850เมตรเชื่อมต่อระหว่างหมู่4และหมู่5ตําบลบึงบัวประชาชนทั้งสองหมู่บ้านจึนดีใจที่ปัญหาเรือรังในพื้นที่ได้รับการแก้ไขที่นี่ได้เรื่องยี่มาก็ขอขอบคุณ สำนักนายกนะครับที่ได้ให้ความสะดวกและความสบายแก่พวกเรานะครับทุกคนก็ชื่นมื่นดีใจนะครับขอบคุณอย่างสูงก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ที่คณะที่ปรึกษาท่านวิชนุเครือง,งามนะครับที่ได้มาช่วย<ม>ด้านถนนให้พวกเราได<ม>้<ม>จัญจรันอย่างสะดวกสบายแล้วก็เกษตรกร,ร,ก,รก็ได้ขนถ่ายสินค้าเพื่อไปจาหน่ายได้สะดวกสบายนะครับขอบคุณครับค,คือหมู่บ้านหมู่สี่หมู่ 4, ห้าเนี่ยนะเป็นพื้นที่กเกษตรกรรม แทบจะร้อยปร์นต์ตนี่การขนส่งเวลาเก็บเกี่ยวข้าวก็ต้องลากข้าวออกรถมาเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ได้ประโยชนย์เยอะมากเลยนะคะโครงการดังกล่าวเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติ20ปีซึ่งในพื้นที่ตำบลบึงบัวยังมีอีกหนึ่งโครงการคือโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กตั้งแต่บ้านยางตะพายตำบลบึงบัวถึงบ้านบ่อแร่ตำบลบ้านานาระยะทางกว่า2,000เมตรงบประมาณ4,960,000บาท โดยบูรณาการจาก3หน่วยงานคืองบประมาณของรองนายกรัฐมนตรีอบตอบึงบัวและอบตอบ้านนาขณะนี้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว2ระยะเรืออีกหนึ่งระยะกำลังจะเริ่มดำเนินการซึ่งจะทำให้ถนนเชื่อมต่อทั้งสองตำบลของอำเภอวชิละบารมีมีความปลอดภัยลดปัญหาอุบัติเหตุจราจรเพิ่มความสะดวกและลดต้นทุนในการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรซึ่งนายกอบตอบึงบัวยืนยันว่าเป็นโครงการที่จำเป็นต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ แต่พอมีเส้นนี้เกิดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับทาให้พี่น้องเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนของเรื่องของค่าขนส่งที่น้าพืชผลกเกลเสร็จปขายด้วยล,ลดเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับแล้วก็ลดเรื่องระยะเวลาในการไปติดต่อราชการหน่วยงานของเภววชิระบารมีด้วยนะครับซึ่งทําให้คนสองตำบลทั้งตำบลวังมกต์บัลุองบัวและตัวบลบ้านนาเนี่ยได้รับใช้ประโยชน์ทั้งสามตำบลน,นะครับประมาณ2 0 0 0ัโรโวคเรือนนะครับ ด้านความคุ้มค่าของงบประมาณมีการตรวจสอบมาตรฐานการก่อสร้างตั้งแต่ก่อนเริ่มโครงการระหว่างการดําเนินงานและหลังโครงการเสร็จสิ้นรวมถึงการร่วมด้วยช่วยกันของประชาชนในพื้นที่ที่จะดูแลรักษาให้ถนนเส้นนี้ใช้งานไปได้นานๆเพื่อความคุ้มค่านะครับเราก็จะมีการทดสอบอยู่ในช่วงของภายหลังในการที่ดำเนินการแล้วเสร็จนะครับช่วงขั้นตอนนั้นระหว่างนี้ก็อยู่ในระหว่างใกล้ใกล้ดำเนินการนะครับตัวอย่างในการเจาะทดสอบก็จะมีการใช้เครื่องเจาะเพื่อดูความหนานะครับ ซึ่งซึ่งจะเป็นการทดสอบเครื่องให้ค้างความเชื่อมั่นด้วยแล้วก็ให้เป็นไปตามรูปแบบที่เรากำหนดไว้นะครับว่าได้ความหนาที่เรากำหนดนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับในการดำเนินการโครงการนะครับทั้งนี้ก็คำนึงถึงความคุ้มค่านะครับให้ประชาชนในพื้นที่เรานะครับที่ใช้เส้นทางนะครับได้ใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดแล้วก็คุ้มค่านะครับครับจริงๆแล้ว ชาวบ้านเองนะครับเราก็มีไรนาอยู่ข้างถนนอยู่แล้วน่าจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับที่ตัดต้นไม้แต่งกิ่งต้นไม้นะครับที่มันจะเข้าลํำเข้ามาหาคนกีดเรามีมีสิทธิ์พังได้นะครับแต่ว่าอย่าให้มันโตนะครับต้นไม้บางต้นก็ช่วยกันตัดหน่อยนะครับนับเป็นตัวอย่างข,งของโครงการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่มาช่วยแก้ปัญหาให้ชาวบ้านอย่างตรงจุดรัฐพัฒนาประชามีความสุขอย่างแท้จริง นทวุฒิชูสำมฤทธิ์ถ่ายภาพยุวันดาพานทองสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรรายงาน